อะไรอ่ะ
อะไรนะ
ไม้ไม้พี่ใหม่ บี ที เอส
เนี่ย
อ่าพี่ใหม่ไม้ไม้ไม้หรือไม่และ
ไม่
บี ที เอส
อ๋อขอบคุณมากนะคะสามใบแดงครบแล้วแม่ขอบคุณค่ะแต่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครบแล้วอย่าเลิกนะครับ
มาไม่เลิกค่ะ ขอบคุณมากนะคะทุกคนที่สนับสนุนแม่วันนี้สาม สามสิบใบแดงครบแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ ครบแม่จุ๊บแจงความหวังของเราสำเร็จแล้วลูกเป้าหมายของเราสำเร็จแล้ว ขอบใจนะจ๊ะขอบคุณทุกคนเลยค่ะขอบคุณคุณฐานิตานะคะเจ้าใหญ่โยนมาหนึ่งใบเทา เท่ากับสิบใบแดงมันก็เลยได้ ได้ได้ได้ครบอะค่ะ เฮ้ครบแล้ว ขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่สนับสนุนแม่นะคะในวันนี้ ขอบคุณคุณใบค่ะที่ส่งพวงมาลัยให้แม่จ๋านะจ๊ะขอบคุณจ้า
หนูนะ
โอ้ ขอบคุณทั้งสี่ร้อยคนสี่ร้อยคนคืนนี้ครบแล้วจ้า
สองทุ่มผู้หญิงเก้าคน
ลำสองทุ่มผู้หญิงเก้าคน
เข้ามาตาม
เดี๋ยวเขามาตามได้ยินไหมสองทุ่มผู้หญิงเก้าคนเดี๋ยวเขามาตามเร็ว ไม่แม่ได้ครบแล้ววันนี้รอนะเวทีนะแม่จ้าขอบใจจ้าขอบใจใหม่ด้วยนะจ้าขอบคุณคุณฐานิตา สวัสดีค่ะครูพักกมลคนเดิมสวัสดีค่ะวันนี้ครูพักกมลมาช้านะคะ แต่ใครมาที่หลังอยากติ้งให้แม่ก็ได้นะแต่เราก็ได้ครบแล้วแหละ เดี๋ยวเขามาตามเลยจะทุ่มหนึ่งแล้วนะ สวัสดีค่ะ พี่สินีนาฏโหชื่อเพราะนะคะสินีนาฏ สินีนาฏ เฮิกคุณทศ เฮิกเฮิกเลิกเฮิกคุณทศ สวัสดีค่ะคุณ พิศา อ่านไม่ออกค่ะ ใส่สองใบแดงนะเมื่อคืนดูไลฟ์สดดูอ๋อขอบคุณค่ะ <laughs> แม่กับนุ่นสงสัยต้องแซวกันทุกคืนแหละต่อไปนี้นะคะ สวัสดียามเย็นค่ะวันนี้เรื่องลูกสาวกำนันย่า แต่แม่ก็ว่าจะเล่นเรื่องนี้นะแต่คงจะไม่เปลี่ยนนะ ไปติ้งให้หนูก่อนค่ะได้จ้าขอบคุณใหม่นะจ้าลูกขอบคุณมากลูก พรุ่งนี้เจอแม่ใหม่นะจ๊ะพรุ่งนี้แม่อยู่บ้านนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ คุณตูน วันนี้มาชมลิเกกันนะคะ เข้ามาในไลฟ์สดแล้วก็คุยกันกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ อะไรคอมเมนต์ที่ไม่สร้างสรรค์เราก็ปล่อยผ่านไป ไม่ต้องไปต่อล้อต่อคำกับเขา ถ้ามันหนักจริง ๆ แล้วเดี๋ยวแม่สั่งให้คุณเกมบล็อกและดีดออกได้เลยนะคะ อย่างเมื่อคืนเนี้ย เออเขาก็ว่าหนูแหละ แต่เราเข้าใจว่าเขาตำหนิมา แต่การตำหนิของคุณคือว่าถ้าคุณบอกว่า เออ เดี๋ยว ถ้าตำหนิกับคนเป็นหมื่นๆคนน่ะ มันจะ เออ เพราะว่าตำหนิต่อหน้าคนหมื่นคนน่ะเป็นใครก็อาย แล้วคนที่หมื่นคนอยู่ในนั้นน่ะมันมีคนรักหนูถูกไหมคะ ทีนี้การที่คนรักหนูอะเขาจะไม่เถียงคุณมันก็ไม่ได้ถูกไหมคะ ก็เลยมองว่าถ้าจะตำหนิกันเอออะไรไม่ดีนะไม่ดีโทรบอกแม่หรือโทรบอกหนูส่วนตัวจะดีกว่านะคะ จะได้ไม่ต้องมีคำตอบโต้อะไรต่ออะไรอยู่ในนี้ คุณจะได้ไม่ต้องเอ่อคุณติตำหนิเขาอะหนูเขาก็อาย แต่เวลาคุณโดนคนว่าในไลฟ์คุณก็อายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นคุณก็ไม่ต้องมาตำหนิในนี้นะคะ ดูกันไปเออไม่ชอบเราไว้ในใจ แล้วเราก็โทรบอกหนูเออหนูเล่นให้มันดีหน่อยหนูรำเยอะหน่อยอะไรก็ว่ากันไปนะคะ อย่ามาเขียนในนี้เลยค่ะ เพราะว่าคุณเขียนในเวลาไลฟ์สดอะคนเป็นหมื่นคนอะคนรักหนูก็มีคนไม่ชอบก็มี แต่ถ้าคนไม่ชอบอะเขาก็อ่านแล้วก็ฟังได้ แต่คนที่รักหนูอะเขาก็จะตอบโต้คุณ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องรับให้ได้ในเวลาที่คนตอบโต้ถูกไหมคะ อืม แม่จะพูดในกรณีที่ไลฟ์สดนะ เพราะเมื่อคืนนะแม่ก็เขียนเขาไปอธิบายเขาฟังว่าอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็บอกว่าติเพื่อให้ทีมงานดีขึ้น คุณจะติให้ทีมงานดีขึ้นน่ะ เข้าใจ แต่คุณมาติกับแม่ก็ได้ บอกกับนุก็ได้นุจะได้ปรับปรุงตัว ไม่ใช่ว่าคุณมาตำหนิหน้าไลฟ์ให้คนในทั้งประเทศเห็นเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะคะ คนเรามันมีความอายอย่างสมมติว่าคุณมานั่งอยู่เนี่ย ถ้าเกิดแม่พูดว่า โอ้คุณอ้วนจังไม่สวยเลยหน้าน่าเกลียดอย่างเงี้ย คุณจะอายไหมเออ คนเราต้องนึกถึงใจเขาใจเรานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อคนจ้องจับผิดอะคุณคุณลำสองทุ่มแล้วเขามาตามให้เสร็จเลยนะเก้าคน สีม่วงมาแหละ ใช่จะติจะอะไรต้องติส่วนตัวถูกไหมคะ คุณมาติเขาในคนหมื่นๆคนเนี่ย ใครเขาก็อาย ถูกไหมคะ คุณโดนคนอ่าคนน่ะ ที่เขารักกฤษดาเขาก็ทนไม่ได้ เขาก็จะต้องเถียงแทน พอเขาเถียงแทนไป คุณก็ว่าฮะว่าแฟนคลับบ้านเนี้ยแหมหลงกันนึกมาอ่ะคุณยังทนไม่ได้เลย คุณโดนคนด่าคุณยังทนไม่ได้ แล้วกฤษดาเนี่ยเขาโดนคุณตำหนิในไลฟ์คนเป็นหมื่นคนนะคะ คุณไม่คิดว่าเขาจะอายเหรอ จะติเพื่อก่อเนี่ย คุณต้องมาติกันกันที่ข้างหลังหลังไมค์ค่ะ ไม่ได้ทำแบบนี้นะคะ แล้วการที่คุณมาติในไลฟ์เนี่ย คุณเตรียมตัวได้เลยค่ะหนึ่งคุณจะต้องเตรียมตัวว่าคุณจะต้องโดนทัวร์ลง คนที่เขารักกฤษดาเขาจะต้องโต้ตอบกับคุณแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์คุณจะต้องรับข้อนี้ให้ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าคุณมาติเขาแล้วแล้วพอคุณติเขาได้ พอคนอื่นเขาโต้ตอบบ้าง คุณมีอาการไม่ได้นะคะ เออ เพราะฉะนั้นถ้าอันไหนคุณไม่ชอบอันไหนคุณจะตำหนิติเพื่อก่ออะคุณมาติกับแม่ หรือมาติกับนุส่วนตัวดีกว่า เออ ใช่ไหมคะ แม่พูดเรื่องจริงอะพูดในทางที่ถูกต้องอะนะคุณไม่ติต่อหน้าคนเป็นหมื่นใครเขาก็อาย ลองคุณมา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 ดิแล้วแล้วแม่ลองว่าคุณไหมคุณขี้เล่คุณสวยคุณปากไม่ดีต่อหน้าคนอะคุณจะอายไหมคุณก็อายถูกไหมคะเพราะฉะนั้นอะอย่าเลยค่ะ อย่าเลยอย่าอย่าอย่ามาประจานกันในนี้ แต่คุณก็จะโดนด้วย ต่อต่อเตือนอีกแล้ว ใช่ ทุกคนนะเขารักหนูค่ะ แม่เชื่อเลย อ่า ในไลฟ์แม่เนี่ยหมื่นกว่าคนเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์แหละ ที่รักหนู อ่านะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะ ดูเฉยๆ อีกสิบเปอร์เซ็นต์น่ะคือเกลียดและไม่ชอบเรา เพราะฉะนั้นคุณน่ะเป็นส่วนน้อย ที่เข้ามาคุณจะต้องย้อนกลับไป คุณต้องรับให้ได้ค่ะ อย่ามาพูดนะคะประเภทเอ่อแฟนคลับรักจนมืดหน้าตามัวอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่ต้องมาพูดหรอกคนรักกับรักแบบไม่มีเหตุผล ก็เหมือนที่คุณเกลียดแต่ไม่มีเหตุผลนั่นแหละค่ะ ถูกไหมคะ เออ ใช่ แม่อยากให้คนที่ไม่ชอบอะคุณไม่จำเป็นไม่ต้องเข้ามาดูนะคะ เราไม่ได้ยิ่งเราไม่ได้แอคอะไรเลย เพียงแต่ว่าพอคุณเข้ามาดูปุ๊บคุณติปุ๊บพอเขาสวนคุณกลับ คุณกลับมาพูดว่าแฟนคลับบ้านเนี้ย เอ่อหลงกันมืดหน้าตามัวตำหนิอะไรไม่ได้แล้วคุณไปตำหนิต่อหน้าคนน่ะใครเขาก็อายถูกไหมคะ คนรักรู้ว่าเขาทนไม่ได้หรอกค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเอ่อเข้ามาติคุณต้องยอมรับผลที่คุณจะต้องโดนคนสวนกลับให้ได้ด้วย คนเขารักอะยังไงเขาก็รักเขาไม่มีเหตุผลหรอกค่ะ บางคนจะพูดไปรักมัน